วันนี้เรากำลังแกะรอยความสำเร็จของตัวเองและคนสำเร็จ ซึ่งทั้งตัวเองและคนสำเร็จทั้งหมดในโลกนี้ใช้กฎแรงดึงดูดกับกฎแห่งพลังงานนี้ทั้งหมดกฎพ่อกฎแม่คือกฎแรงดึงดูดแต่กฎปู่กฎย่าที่เป็นเจ้าของกฎแรงดึงดูดเนี่ยหมายความว่าครอบครองกฎแรงดึงดูดไว้อยู่เนี่ยเป็นตัวสั่งการให้ดูดซ้ายดูดขวาดูดหน้าดูดหลังดูดเงินดูดทองดูดบ้านดูดรถดูดที่ดินดูดผัวรวยคือกฎแห่งแรงสั่นสะเทือนค่ะไอ้กฎแห่งแรงสั่นสะเทือนเนี่ยตัวปัญหาค่ะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้เป็นปัญหาเลยนะ แต่สำหรับคนที่เข้าใจเรื่องนี้กลายเป็นขุมทรัพย์ไปเลย พูดว่ากฎแห่งแรงสั่นสะเทือนเนี่ยบางทีไม่เข้าใจ เข้าไม่ถึง ปวดหัวอย่างเดียวที่แม่จะให้คำตอบอย่างง่ายๆจากนี้ไปไม่ต้องสงสัยคำว่ากฎแห่งแรงสั่นสะเทือนอีกเลยนะกฎแห่งแรงสั่นสะเทือนเข้าใจตรงกันง่ายๆคือความรู้สึก แค่นี้เลย ความรู้สึกที่เรามีต่อจุด จุดจุดต่ออะไรแล้วแต่ใส่เข้าไปในช่องว่างเราสามารถดึงดูดทุกอย่างที่เราปรารถนาได้หมดเลยแต่เราต้องมีสิ่งที่เป็นเป้าของเรามาก่อนไม่ต้องสนอายุไม่ต้องสนเงื่อนไขในชีวิตไม่ต้องสนชื่อเสียงวงตระกูลเส้นสายไม่ต้องสนใบปริญญาไม่สนอะไรเลยสนอันเดียวคือมีเป้าหมายมาเป้ากฎแรงดึงดูดไม่ทำงานกับคนไม่มีเป้าหมาย กฎแรงสั่นสะเทือนไม่ทำงานกับคนไม่มีความรู้สึก